ใหญ่แห้งว่ะ
ไข่เต็มท้องครับ
โอ้แม่ไข่อีกวะเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆนานา ท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับผม มื้อนี้ก็ มาแปลกแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเปลี่ยนรสชาติครับผม ก็มื้อนี้ก็สิมาหาหว่านแหครับลงน้ำเย็นๆกันครับ หลังจากหมู่บ้านวันเสาร์ก็ไปตกปลามาก็ได้แหวมาครับหน่วยหนึงครับผม <laughs> พี่น้อง โอ้สวายนี่ ครับ ถือปลาซิวครับพี่น้อง สวาย นี่ก็ค่ำแล้วครับพี่น้องว่าสิเก็บเบ็ดครับ แต่สรุปผลงานที่ใดครับวันนี้ครับผมนี่ ครับผลงานวันนี้ <laughs> หลายแห้ง โอ้ บ่พลาดเลยครับพี่น้องปลาสวายผมก็ปล่อยลงน้ำไปแล้วครับ เก็บเบ็ดกันครับบ่คือหรอกครับมื้อนี้ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ขอโทษหลายๆครับที่บ่ได้ปลามาโชว์มื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับแก่เคล็ดครับผมพี่น้องมาหว่านแหแทนมื้อนี้ครับผม นี่แหละครับผมกับพากัน กัดดางแล้วก็ลือเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหม่องหว่านแหครับผม วันนี้ผมก็มาครับหัวหน้าใหญ่เพิ่นครับผม ที่เคยมานำกันแต่ก่อนนะครับผม ว่าช่วงหนึงก็ เปลี่ยนรสชาติก็มาตกปลาปะเนี่ยตกปลาแล้วก็ อยากเปลี่ยนรสชาติเดี๋ยวมันหว่านแหจากมือครับผม ก็ว่าอาทิตย์หน้ากันครับจังสิไปตกปลาครับผมมื้อนี้มาแก้เคล็ดหว่านแหก่อนครับผมจักมือ แล้วก็มันหอนน้ำครับ ก็ถ้ารุ่นน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ว่าสิคือบ่มื้อนี้หัวหน้าใหญ่เพิ่นก็ลงไว้ละ วาดลงแล้วรอบนึงหั่นน่ะ แหทีเพิ่นหาปลาขาวหน่อยไปตากแดดเพิ่นว่า ได้ตัวใหญ่ก็ดีแล้ววะ <laughs> มาพี่น้องมาลุ้นกัน แหผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โดนแล้ว บอลกับบ่บอล บอลก็บอลที่ว่านได้เลย ห่อนปะเนี่ยนะ หัวหน้าใหญ่เพิ่นได้แล้วครับพี่น้องปลากดตัวงามเลยครับผม นี่ครับมือใส่สวยครับผม รุ่นนี้ตัวเดียวตมบิมครับ ผมมันทันได้แต้มอยู่กระสั่งยังข้างโคกอยู่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยสีเหี่ยวขึ้นมาว่านบ่ครับมื้อนี้ ที่ตามมึงครับวานไปแล้วสองเถื่อเงียบงามตัวเนี่ย ครับหัวหน้าใหญ่เพิ่นได้เพิ่มอีกแล้วครับผมยังแต่ผมบ่ทันได้แต้มอยู่ ถามมาลุ้นครับมื้อนี้ คัดด่างระยะ20เมตร คูณ10เมตรครับผม แหปูละ3ผืนครับมื้อนี้ แต่เบิ่งไปสิหมานครับ <laughs> แต่ว่าหัวหน้าใหญ่น้ำแต้มในหลายตัวแล้วครับผมปรากฏตัวงาม2-3ตัวแล้วเพิ่น ผมบ่ทันเห็นแต้มอยู่ครับ <laughs> อิหยังล่ะ ห่างเหินการหว่านแหมาเกือบ2 เดือนครับ อิหยังล่ะ สู้นี่บ่ ว้ายคือเอาดูแท้ จงไหวกันนะ
ปลาขาวน้อย
จักเมียนบ่เมียน
ห้ามึงนี่ ขาวน้อย
เออเอาขึ้นมาเบิ่งมันหน่อยส่ำไหน
อย่างมือหนึ่งจับมือหนึ่งเคยเอาได้บ่
บ่
ห่วย
ใส่มาขึ้นเบิ่งเบิ่งตัวใหญ่ปานไหนปรากฏอู้ปลานิลตัวใหญ่เลยใส่ปรากฏเด้
นี่ครับครับ
ปรากฏโอ้ยใส่หำไว้เดี๋ยวมันก็แทงหำขาดด้วยล่ะ
ครับปรากฏครับหำตัวบักใหญ่
เห็นแล้วครับ
ไปยืนฟังนู่นปรากฏอยู่นู่น
ใส่เออเอาแฮนละเดี๋ยวสิย่างไปว่านี่
ถ้ามึงไม่ไปกูก็ดื้อแค่นี้กูก็ไป
ไปที่ละเจ้า สู้นี่แหละครับพี่น้องหัวหน้าใหญ่เพิ่นสู้ปานนี้นี่แหละเพิ่นว่า ยังสิหมานแต่ผู้เดียวแท้ เมียนตีนเมียนตีน ปานมาเฟื่ออยู่หน้าด่าง แหตัวไหนแหเย็นบ่
น้อย
อ๋อนึกว่าแต่แหเย็นแหเย็นยับไปพุ่นอีกบ่
เอ็นยับไปพุ่นหน่อยนึง
โอ้ยบ่อนนะแม่งสิว่าเนี่ย บ่เมียนเอาขึ้นมาเบิ่งเนี่ยนะตัวใหญ่ปานไหนน่ะ เมียนตีนก็สิใหญ่เติบอยู่ดอก
กูว่าสิใหญ่เติบอยู่หรอ ซ้ำกันนั่นแหละวะ
มันข่อยที่มีซีรีส์อยู่วานไปสองเถื่อว่าท่านเห็นปลา ไฟปลาบ่ขึ้นเลย
แต่มันถึกมันใหญ่นะมุดเลยนะ มันถึกใหญ่นะฟุดเลยนะ เจอแต่ลูกเต่าหน่อย
ห่วย จะได้จังได๋ลูกเต่าหน่อยมันโอ้ ลูกเต่าหน่อยก็ไปปล่อยฟังพุ่น เดี๋ยวมันสิกัดด่างขาด
ออกไปเลยแหละ ครับปรากฏแล้วครับพี่น้อง
โอ้เพิ่นนี่ได้ปรากฏหลายตัวแล้วตัวนี้มีแต่ตัวงาม
กดไข่ครับ กดไข่เต็มท้องเลยครับเบิ้ง โอ้มีแต่แม่ไข่เป้งเป้งเป้งครับ
ซ่อนตุ่มปรากฏแม่ไข่เบิ่งเด้เนาะคือสิแซ่บคัก
ต้มใส่ใบมะขามอ่อนเด้อครับ
วนเวียนเนาะแต่หน้าด่างเนาะเจ้าเนาะเอาจนได้เลยเนาะ ไปฟังพุ่นแล้วยังมาวนเอาได้ฟังนี่อีกโอ้ยมันเพิ่นคักแฮง
เพิ่นคักเนาะ เนี่ยครับ
โอ้ย
กดครับ พี่น้อง
ไปโอ้ยใหญ่อีหลีครับพี่น้อง
กดไง
ประมาณนะประมาณจะขีดเครื่องโลฮอดบ่เนี่ย
เกือบ
เกือบครึ่ง
แล้วครับ
โอ้ใหญ่แฮงว่ะ
เบิ่งครับ
โอ้ดแม่ไข่อีกวะเนี่ย
ไปเต็มท้องครับ
หัวหน้าใหญ่มันเฮ็ดแล้วว่าแต่ปลาคอที่ไหนได้ปลากดใหญ่ขึ้น
ปลาคอยังอยู่ในเหครับ
เออ มามื้อนี้เพิ่นมากับความหมานอีหลี เห็นบอกไฟมัน
คอ
ไปล่ะไปทางไหนล่ะ
ของกูแหกูขาดบ่มันออก
ที่ติดอยู่
คือมีสิทธิ์อยู่หรอกเนาะ ออกจากแหกูแล้วไปขึ้นเห็นดำมุดอยู่นั่นน่ะ
ให้ออกบ่ออกดอกแหตัวนี้แหจี ข่อยฟูงมาอย่างดี ปากกานี่ กาเมไข่ใส่กำลังต้ม โอ้นี่ครับข้างกระเดปลาสำนีเนี่ย <laughs> กีฬาแห้งมาเนี่ย ตกปลาก็บ่ได้หว่านแหก็ยังสิมาบ่ได้อีกนะก็เกียอยู่ ไปอย่างไหนนอกปลาหมุนกล่องไว้แล้วนี่ หาเพิ่นเห็นอยู่ วานหมาไปแต่ดุน โอ้
โย่ทำมาคอยนานขนาดนี้มีปลานิลอย่างเดียว
ปลาบ่ทันได้ตายมันยังแล่นเสืออยู่
ปลานิล
ว่าปลาคอมันคือสิมันไฟบ่ขึ้น
เออ ถ้าปลาคอเนี่ยกระเดิดแล้ว
ไปทางใด ไปละ
เที่ยงแล้วมั้ง
โอ้นี่ดิ
นี่
นิ่น นิ่นนี่เจ้าว่าน่ะ กำลังเห็นหาบักโดดหนึ่ง
เป็นปลาคอนั่นไปแล้ว ขายดีไปแล้ว
เดียวบ่
ฮะ
มีหมูบ่
ว่ายมันขึ้นตัวเดียวเนาะ
จักแล้วปัญหามาเป็นหมูมันเนาะ
ขึ้นตัวเดียวกุด
มันขึ้นอีกแล้วอยู่บงหันนะมองคอยว่านนะ
ไหน
นั่นมันขึ้นอีกรอบหนึงเหรอ
เออมันอยู่หันละ
มันคอยยื่นบอกกับเพิ่นโอ้ยใส่งามอยู่ดอกครับพี่น้อง พอได้ต้มอยู่ใส่นี่ มันใหญ่ปานไหน3 ขีดนี่ดอก2-3 ขีดนี่นะ หาตัวมันบ่อนพี่น้องเอ้ย แต่ปลาสมีหนึ่งครับ ก็ได้ปนอยู่ดอก เละหมดแหตัวนี้ โอ้ยบ่มีหมูนบ่ พอเจ้าเลือกความบอกกันว่า ได้แล้วบ่
ยัง จักวิ่งไปทางไหน
แน่ ว่ามันกล้ามขึ้นเหรอเอาขึ้นมาขึ้นมา หัวหน้าใหญ่เพิ่นวานครับมันขึ้นระยะเผาขนเลยครับพี่น้องเซ็ตเพิ่นเลยบัดนี้ ผมจอบฟังผีมันบ่ขึ้น <laughs> มันไปขึ้นทางเพิ่นบัดนี้ คือสิโตงามอยู่ดอก เราคู่เมาอยู่ ฮะ จับบ่อยู่ มันไหวแห้งจังได๋ หาเบิ้งแหหน่อยๆหนึ่ง โอ้กระต้อมเขาต้อมเขามันก็เหลือหน่อยกว่าเก่าตัว ใหญ่ปานใดโอ้ใหญ่เถือบตัวนี้
ครับ
หัวหน้าใหญ่ปานใดโอ้ปลานิลตัวนั้น เออกดมีต้มงาม
หาว่าปลาคอใหญ่
เอ้ย
ครับ
นี่ถึงสิ พอใหญ่หัวหน้าใหญ่เพิ่นเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง โลกลัวๆนี่แหละครับตัวนี้
ครับ
ไอ้แห้งครับผม ผ่านผ่าน เออ มันนี่มันก็หมูเนาะเจ้า อันนี้ก็พอแล้วครับประมาณบ่าย 3ครับผมเก็บของกลับบ้านครับ นี่ครับเพื่อเอาแหมาตองมาตากไว้แล้ว อันนี้ก็ด่างครับผม ที่แหรอ <laughs> แหผู้ละสามพื้นครับผมจะเลยครับพี่น้อง นี่หนึ่งสองเลยนี่ อันนี้ก็อีกสอง พูนพื้นหนึ่งก็ตากอยู่ต้นไม้ครับโอ้ยสองพื้นตากอยู่ต้นไม้ครับ ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆนาๆที่เขามาติดตามรับชมช่องสายลมบ้านทุ่งครับผม มื้อนี้ก็ออกมาหาเปลี่ยนบรรยากาศครับ หาเปลี่ยนแบบรูปแบบการหาปลาครับผม มาหว่านแหก็ พอได้กินอยู่ดอกครับผม ก็ขอจบส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณครับ